สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ชลบุรีนะครับรู้จักมะม่วงพันธุ์นี้ไหม มะม่วงเขียวใหญ่ใหญ่เท่าแขนเลยอะใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่คืออย่างนี้เหตุมันคือว่าวันก่อนที่เราไปแจกฝรั่งแล้วก็พี่วิภาเขาอยากจะให้เราเนี่ยมารับแล้วก็ไปช่วยแจกให้ด้วยเพราะว่าที่บ้านเขาปลูกไว้เยอะมากนี่เลย ผมเลยบอกเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าให้ผมมาช่วยอุดหนุนด้วยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่วิภา ว่าเขามีพันธุ์อะไรบ้างแต่ตอนนี้ที่เห็นนะโอ้โห ดกทั้งต้นแล้วลูกๆมันเริ่มเลยอ่ะ ดูดิเตรียมไว้ให้สองตะกร้า สองเข่งเลยอ่ะโอ้โหเข่งนี้กี่กิโลพี่
จ้ะ เข่งนี้น่าจะอยู่ประมาณ60หรือ70โลถ้าหมุนเพราะมะม่วงมันจะหนักกว่าผลไม้อย่างอื่น
อันนี้พันธุ์อะไร
เขียวใหญ่จ้า เขียวใหญ่ค่ะ
โอ้ยแล้วนี่มันทานได้เลยมั้ย
ทานได้เลยค่ะบ่มสุกก็อร่อยหวาน
ถ้าเกิดสุกใช่ปะ
ใช่สุกก็หวานเหมือนมะม่วงทั่วไปแล้วก็เนื้อเยอะมาก
โอ้โหดูดิ
เอาไปทานแบบ เขาแก่จัดเขาก็จะมีสามรสเลย
อ่าฮะ
อมเปรี้ยวนิดนึงหวานมันพร้อม
อ๋อ
ใช่
ถ้าเกิดว่ากำลังแก่ๆอยู่เนี่ยรสชาติก็จะออกเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่จ้ะแต่ใช่
ถ้าเกิดสุกแล้วก็เริ่มหวาน
หวาน
โอ้โหเนี่ย
ทานกับมะม่วงได้เลยจ้ะ
ผมว่าเป็น
แต่คือว่าเวลาสุกสีเขาไม่ค่อยสวยเหมือนน้ำดอกไม้สีทองเฉยๆใช่ค่ะ
อือฮึอือฮึ อืม
ถ้ามะม่วงติดมันเขาจะเป็นอย่างนี้แหละใช่ก็คือ
แล้วของพี่มีพันธุ์อะไรบ้างมีพันธุ์อะไรบ้างตอนนี้ ที่ปลูกอยู่
พี่มีน้ำดอกไม้มัน
ครับ
แล้วพี่ก็มีเขียวเสวยเขียวเสวยพี่มีสองต้นแล้วก็
เขียวเสวย ครับ อันนู้นลูกสาวกำลังสอยให้เลยครับสดๆเลย <laughs> กำลังสอยให้อยู่
มี ใช่น้ำดอกไม้มัน แล้วก็อันนี้
ครับ
รัชนก
ราชนกครับ
ไอ้มหาชนก
แล้วนี่คือ
และอันนั้นเขียวสามรสปีนี้ออกแค่นั้น
เขียวสามรส
ใช่เขียวสามรสก็คือคนแถวนี้ไม่นิยมเลย
ครับ ทีนี้แยกไปสองส่วนส่วนที่ผมจะอุดหนุน กับส่วนที่พี่วิภาจะ ช่วยกัน
โอเค
จะให้พี่ช่วย ฝากตำแหน่งหน่อยร้านพี่ตรงเนี้ย ชลบุรีตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งเนี้ย
เรียกอะไรชมพู่ ถ้าเพจของพี่พี่จะขึ้นเพจร้านพี่ว่าร้านคุณยาย
เดี๋ยวผมเอาไปแปะไว้ให้งั้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่วิภาขอบคุณมากนะครับ
ปรบมือเฮ้เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้ บอกว่าวันนี้สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆน้องๆป้าๆเยอะมากผ่านไปผ่านมากันเยอะมากแล้ว
คนให้ก็ happy คนรับก็ happy
ใช่ค่ะใช่เราเห็นทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย
ชั่วโมงนี้มันต้องช่วยเหลือกันนะใครที่ช่วยเหลืออะไรก็ได้ก็ต้องช่วยเหลือกันฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย